สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะมาเล่นเกม touhou สิบสองจุดสาม นะคะ มาเริ่มจากแนะนำตัวละครกันก่อน วันนี้จะเล่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยคิดไม่ออก กันจะเริ่มจากตรงนี้แล้วกันเวลามีจำกัด ชุยกะ ยูคาริ ยูโยโกะ เรมิเลีย โยมุ ฮาโซริ อลิส ซาคุยะ มาริสะ เรมุ อันนี้ตัวเอก ซานาเอะ ชิวโน่ เหมยหลิน อุชิโฮะ ซูวาโกะ อุดงเกะ อายะ โคมาจิ แล้วก็ชื่ออะไรอ่ะ อิคุ เคนชิ วันนี้จะมาเริ่มจากเล่นตัวที่ถนัดก่อนนะคะ ฉันถนัดเหมยหลิน อันนี้จะจุ่มเอา โอเค ได้ พาเซอรี่ ที่จะเป็นด่าน ฉันจะแดมล่อม นี่คือแดมล่อม เมื่อไรจะมา รอบมันก็จะช้า ค่ะมาแล้วค่ะเราสามารถ ก็คุณตอนเริ่ม อุ้ย กด A คือโจมตี กด A โจมตีแบบระยะประชิด กด A โจมตีระยะประชิด ถอยหลังคือ เกาะ เลย ถ้า ถ้าสี ถ้าก๊าซที่มัน อยู่ข้างล่างเป็นสี ถ้ามันเรืองแสงจะใช้ได้โดยการกดตัวดี อุ้ย กด X คือใช้เวทมนต์ นี่นี่ เออเออ จะสามารถ ถ่ายไป ก็ด้วยมันจะเป็นท่าใหม่ จะเราต้อง ชนะให้ได้สองครั้งอุ้ย เดี๋ยวจะกด ภาพไม้ใจให้ดู นะคะ นี่ อุ้ย ขอบอกไว้ก่อนเหมยหลินเป็นตัวสายประชิด ระยะประชิด หมายถึงเป็นตัวระยะประชิด พาโซลี่เป็นตัวเวท ซึ่ง เหมือนหลินจะเล่นยากมาก ต้องทำให้ติดมุมอุ้ย อุ้ยอุ้ย เวลาเรา โจมตี ไปเรื่อยๆเราจะได้การ์ด อุ้ย กดไม่ทันเลย ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นนี้ โอเค นี่ก็คือการเล่นแบบพื้นฐานของพื้นฐาน ต้อง ต้องบอกระบบก่อนตรงนี้คือ story ซึ่งมันจะ เป็นเนื้อเรื่องของของแต่ละตัวในภาคนี้ Address คือ มันจะ เขาจะให้โจมตีฮุบ เขาจะส่งตัวมาให้โจมตีเราจะได้ตัวได้แค่ตัวเดียวแต่เขาจะ ให้ต่อสู้กันหมดเลย ซึ่งต่อสู้เยอะมาก วี เอส Com คือ อันที่ ขึ้นไปตอนแรกๆอะค่ะ วี เอส Player คือเล่นเอาไว้เล่นกับเพื่อนนะคะ ซึ่งไม่รู้หรอกว่าเล่นยังไงกับเพื่อน วี เอส Next World คือ เป็นการฝึกซึ่งฉันฝึกไม่เป็น วี เอส คืออะไรเนี่ย ไม่รู้หรอกค่ะ ลองมั่วไปนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม มันคืออะไร หรือว่า ค่ะอ๋อ สงสัยมันจะผิดอัน อันที่ทำอันนี้คือ อันนี้ไว้ซ้อมอย่างเดียว อันนี้ไว้ซ้อมอีก อีกอันหนึ่งคืออะไรไม่รู้หรอก แต่อันเนี้ยซ้อมของแท้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ เหมือนจะเป็นบันทึก รีเพย์ก็บันทึก มิดรูม มิดรูมคืออะไร มิดรูม เพลง เป็นเพลงค่ะ มิสิก มิเซต คืออะไร น่ามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือ มันเป็น เล่นกับ เล่นโหมด ที่เหมือนใช้ skill กับคู่ต่อสู้ เลเซอร์ อันนี้ก็ไม่รู้พอทีเดียวคือตั้งค่า เสียง อันนี้คือเสียง อะไรไม่รู้อะ ไม่รู้ นี่คือออก ขอบคุณที่รับชมค่ะ